เสี้ยวเดียวของทั้งทั้งปีเนี่ย มาโฆษณาบอกว่าเนี่ยโอ้โหโตขึ้น หนึ่งจุดแปด สูงสุดในรอบสามปีสี่ปีอะไรก็ว่าไป มันคนละเรื่องกัน <laughs> บอกตรงๆเอือมและเบื่อมากครับกิจการตกลงทุกปีทุกปีปีละ สามสิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ รายไตรมาสปีนี้กับปีที่แล้วเพื่อก็นั่นสิ โกหก พี่น้องประชาชน เพื่ออะไรครับปวดหัวกับรัฐบาลชุดนี้เห็นไหมฮะคือถ้าเกิดว่า เศรษฐกิจมันดีจริงเนี่ยคุณผู้ชมครับผมคงจะไม่รู้สึกแปลกประหลาดหรอก คุณผู้ชมก็ด้วย ใช่ไหมไอ้นี่แถลงข่าวออกมาเฮ้ยมันสวนกับความรู้สึกนี่หว่า แล้วไม่ใช่สวนเฉพาะคนคนเดียวนะเดี๋ยวจะหาว่าเราเนี่ยไป มีอคติเขาอีกไม่ใช่นะครับแต่มันสวนกับเนี่ยคุณผู้ชมหลายๆท่านที่อยู่ในห้องนี้เลย เก่งเศรษฐกิจหรือโกหกเก่งแย่มากๆผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับจบ พี เอช ดี นะฮะย้ำอีกครั้งหนึ่ง มันมันจะหยิบตัวเลขพวกนี้ขึ้นมาทำไมแล้วก็มาโฆษณาว่าดีอย่างนู้นดีอย่างนี้คือถ้าเกิดว่าโฆษณาแล้วเนี่ยมันสอดคล้องกับวิถีชีวิตของคนไทย ซึ่งต้องใช้ชีวิตอยู่ในเมืองไทยจริงๆเนี่ยคงไม่มีใครเขาว่าหรอกครับ แต่นี่มันค้านไงฮะมันสวนทางกับ สิ่งที่คนไทยเรารับรู้อยู่ณวันนี้ ตัวเลข สามเปอร์เซ็นต์ ที่คุณว่าเนี่ยไหนอ่ะมันทำให้คนไทยมีชีวิตที่ดีขึ้นยังไงบ้าง แทนที่คุณจะมาจัดการไอ้เรื่องของข้าวของแพงทั้งหลายเนี่ย ไม่ทำไม่ทำ จะแจกเงินท่าเดียว แจกเงินแล้วมีปัญหาหนึ่งสี่สี่ไปแล้วกำลังจะโดนไม่โดนอยู่ สุดท้ายปุ๊บเมื่อวานนี้อ้างว่าระงับ การแจกเงินไม่ใช่ระงับหรอกครับกลัวติดคุกเงินก็ไม่มีปัญหาอะไรมีแค่นี้ครับ เห็นไหมครับคุณผู้ชมพอรัฐบาลมันไม่มีเครดิตเนี่ยไม่มี credibility ไม่มีความน่าเชื่อถือเนี่ย คนเขาก็เลย ด้อยค่าคำพูดของนายกรัฐมนตรี ด้อยค่าคำพูดของ รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าคุณจะพูดอะไรมาก็แล้วแต่ ทุกอย่างอย่างน้อยหารครึ่งครับ แม้คุณจะพูดความจริงก็ตามเพราะอะไรเพราะสิ่งที่คุณพูดมาเนี่ยคุณเคยพูดโกหกมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน ทั้งทั้งที่คุณอยู่ในตำแหน่งในตำแหน่งคุณจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคุณจะเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่การพูดจาในขณะที่ยังอยู่ในตำแหน่งและพูดไม่จริงพูดโกหกพี่น้องประชาชนเนี่ย ความน่าเชื่อถือความศรัทธามันจะลดน้อยลงไปเยอะเลยนะครับ ผมพูดโกหกคนก็รู้ไม่เท่าไหร่ แต่คุณเป็นรัฐมนตรีคุณพูดโกหกพี่น้องประชาชนเนี่ย ศรัทธามันเสื่อมเยอะนะครับ พูดไม่จริงแล้วต่อไปใครจะเชื่อแต่ผมอยากเรียนอย่างนี้นะคุณผู้ชมคือพรรคนี้เนี่ยเขามีวิธีการอย่างหนึ่ง ไอ้เรื่องหน้าตาเนี่ยไม่สนเพราะยังไงมันด้านอยู่แล้วไง พูดอะไรไปก็บอกไม่ได้พูด พูดอะไรไปแล้วลืมเฮ้ยเคยพูดที่ไหนไม่มีไม่เคยพูด คำว่าวิกฤตไม่เคยพูด แต่ผู้ป่วยหนักเคยพูดไหมเคย แต่มันไม่ใช่วิกฤตนี่ใช่ไหมเนี่ยมันก็เลี่ยงอย่างเงี้ยเลี่ยงไปเลี่ยงมาเลี่ยงมาเลี่ยงไปจนบางทีแบบมันน่าเบื่อหน่าย นะครับเราก็ไม่รู้ข้อเท็จจริงว่าโดยหลักการแล้วเนี่ยไอ้ตัวเลข สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาจากไหน แต่เท่าที่ดูแล้วเหมือนเป็นการเปรียบเทียบไตรมาสต่อไตรมาสซึ่งโดยหลักมันไม่ใช่ จี ดี พี เติบโตเท่าไหร่บอกนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งไม่สำคัญหรอกครับเพราะว่าเศรษฐกิจเนี่ยมันมีตั้งแต่ฐานรากจนกระทั่งไปถึงระดับบน ถ้าสมมติรวย กระจุกจนกระจาย จี ดี พี เพิ่มขึ้นได้ไหมได้แต่ ฐานรากมันจะไม่นิ่งนะครับ จี ดี พี เป็นตัววัดตัวหนึ่งเท่านั้นเองแต่หลักๆต้องให้ฐานรากมันนิ่งก่อนหมายความว่าไงหมายความว่าผู้คนเนี่ยมีรายได้พอกินพออยู่พอใช้ที่เหลือออม ที่เหลือใช้ฟุ่มเฟือยที่เหลือทำอะไรก็ทำไป แต่ไม่ใช่ว่านักธุรกิจกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะครับร่ำรวยมีเงินมีทองมากมาย แล้วก็บอกว่าเนี่ย จี ดี พี สูงอย่างงู้นอย่างนี้แต่คนที่เป็นประชาชนจริงๆฐานราก ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นเลยอย่างนั้นไม่มีประโยชน์หรอกครับคุณผู้ชมครับ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่รัฐบาลพยายามจะคุยโตคุยโม้โอ้อวดว่า จี ดี พี เท่านู้นเท่านี้เท่านั้น อ้าปากเนี่ยมันเห็นลำไส้เลยนะครับไม่เห็นลิ้นไก่อย่างเดียวนะครับแค่อ้าปากเนี่ยเห็นลำไส้เลยว่าคุณเอาอีกแล้วเหรอ แล้วเดี๋ยวมันก็จะเสื่อมมาเรื่อยๆ เสื่อมมาเรื่อยๆแล้วก็เสื่อมมาเรื่อยๆแล้วก็จะเสื่อมถึงนายกรัฐมนตรี นายก รัฐมนตรีจะบอกว่าดิฉันไม่รู้ค่ะเป็นเรื่องของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเขาพูดเองไม่ได้หรอกครับเพราะเรื่องนี้เป็นข่าวขึ้นมาแล้วเนี่ยเช้าๆต้องมีคนไปบรีฟให้นายกฟังว่าไอ้เรื่องตัวเลขแบบนี้ถ้าเกิดนักข่าวก็ถามนี่ให้ตอบแบบนี้แบบนี้แบบนี้แล้วก็แบบนี้ซึ่งไอ้คำตอบแบบนี้แบบนี้แล้วก็แบบนี้เนี่ยมันจะไปตรงกับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังที่ชื่อว่าเผ่าภูมิหรือไม่อย่างไรเนี่ย ผมไม่ทราบแต่ที่แน่ๆผมไม่เชื่อ <laughs> นี่คือสิ่งที่เราสัมผัสได้ ในเมื่อรัฐมนตรีโกหกกันทุกวี่ทุกวันโกหกไอ้นู่นไอ้นี่ตลอดเวลา แล้วเราจะไปเชื่อได้ยังไงคุณผู้ชม ใช่ไหมฮะ เอ่อ พรรคเพื่อไทยแก้ผ้าให้เห็นหมดแล้วประชาชนที่เคยเลือกไปไปต้องตั้งสติใหม่ ก็นี่แหละครับ พรรคเพื่อไทยจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจซึ่งพรรคอื่นทำไม่ได้แต่เพื่อไทยทำได้ มีกินมีเกียรติมีใช้มีศักดิ์ศรีบ้านไหนเงินไม่ถึง สองหมื่น เดี๋ยวจะเติมให้ อะไรไง โอ้สารพัดอย่าง แต่ละเรื่องแต่ละเรื่องผมอยากจะรู้ว่ากกต.เขาไม่รับผิดชอบอะไรบ้างเลยแหละครับ ใช่ไหมฮะ คราวหน้าสนุกแน่ เออทานยาเขาเชื่อ ตั้งชุดหาดีไม่ได้เมื่อไหร่จะกวาดถึงทีหนึ่งอ่าเป็นเซลแมน การไฟฟ้าฝ่ายพลเรือนเอารวยกันเข้าไปนะครับ <laughs> กฟผกฟผ แหมเข้าใจล้อนะครับ นะครับก็ว่ากันไปตามนี้ พอได้เงินก็เลือกกันมาอีกอืมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะแต่ละท่านแต่ละท่าน เออ ฉันจะเป็นเซลแมนให้เอาไหม <laughs> ผมมี เรื่องราวดีๆจาก อาจารย์วิชามหาคุณมาฝากกัน หัวข้อข่าวคือพาดหัวนะครับ วิชามหาคุณบอกหลักนิติธรรมเริ่มสำแดงความศักดิ์สิทธิ์ในบ้านเมืองอืม จะเป็นเรื่องอะไรบ้างลองฟังดูกันแล้วกันนะครับ ศาสตราจารย์พิเศษวิชามหาคุณ ได้โพสต์ข้อความถึงกรณีที่ศาลฎีกา แผนกคดีอาญานักการเมืองนักไต่สวน ชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจของนายทักษิณชินวัตรในวันที่ สิบสาม มิถุนายน อาจารย์วิชาบอกว่าอย่างนี้ครับ มีสื่อนำเสนอเรื่องหลักของ The Rules of Law คือที่เราคุยกันเถียงกันซึ่งข้อเท็จจริงที่จะนำไปสู่กระบวนการเพื่อให้เกิดความโปร่งใส เกิดความชัดเจนมันเป็นเรื่องของ The Rule of Law การที่ศาลฎีกาสั่งให้ไต่สวนคดีนี้ แสดงให้เห็นว่า The Rule of Law เริ่มสำแดงความศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมา ในบ้านนี้เมืองนี้ The Rule of Law คือหลักนิติธรรมซึ่งเป็นหลักที่ว่าด้วยเรื่องของหลักเกณฑ์ของกฎหมาย ขอให้ช่วยดูว่าคดีนี้ไม่ได้เกี่ยวกับศาลธรรมดานะครับ ไม่ใช่ศาลอะไรที่ไหนและยิ่งกว่าศาลยุติธรรมอีกต่างหากเพราะเขาคือศาลพิเศษ คือศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองซึ่งผมก็เคยทำคดีแล้วส่งไปให้ท่านแล้วท่านช่วยไต่สวนอะไรต่อมีอะไรจนมีการพิจารณาคดีแล้วลงโทษจำคุกเป็นระยะเวลานานหลายปี แล้วในที่สุดก็ได้รับความกรุณาจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวลดโทษให้เหลือหนึ่งปี โทษนี้มาจากการทุจริตคอร์รัปชัน แล้วทำไมถึงได้สร้างศาลฎีกาแผนกคดีอาญาขึ้นมา ก็เพราะว่าแต่เดิมเนี่ยการใช้อำนาจศาลในเรื่องของการบังคับโทษหรือว่าลงโทษบุคคลใดในการใช้ดุลยพินิจมันยากมาก ยากเพราะอะไร เพราะทำกับคนที่มีอำนาจเขาจะใช้อำนาจแล้วเขาครอบครองอำนาจรัฐเพราะฉะนั้นในกระบวนการจึงต้องมีประสิทธิภาพอย่างยิ่งแล้ววิธีพิจารณาคดีก็แตกต่างกัน การบังคับโทษต้องบังคับทันที เราจะเห็นได้ว่า ไม่ได้ใช่ ไม่ได้ใช้แค่ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาเท่านั้น แต่ยังมีพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญเพราะว่าต้องอาศัยหลักเกณฑ์ตามรัฐธรรมนูญตั้งแต่รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่ให้มีการจัดตั้งศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองจนกระทั่ง มาถึงรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็ยังให้มีพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ออกมาบังคับใช้เพื่อให้เป็นไปตามกฎหมาย แล้วก็ยังมีข้อกำหนดเกี่ยวกับการดำเนินคดีของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ยังไม่จบนะครับ อาจารย์วิชาบอกว่าอย่างนี้ครับการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้อย่าไปหลงทางหรือว่าหลงประเด็นกันว่าทำไมไม่เอากฎหมายราชทัณฑ์หรือว่าอะไรต่างๆก็ตามที่ขัดแย้งกับรัฐธรรมนูญประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามันใช้ไม่ได้ เพราะว่าในข้อกำหนดเกี่ยวกับการดำเนินคดีของศาลฎีกา แผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองในข้อ หกสิบเอ็ด เนี่ยนะครับบัญญัติเอาไว้บอกว่าการบังคับคดีอาญาให้เป็นไปตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาย้ำนะฮะคุณผู้ชม มาตรา หกสิบเอ็ด การบังคับคดีอาญาให้เป็นไปตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาก็คือปวิอาญาที่พูดนี่แหละครับ ไม่มีการพูดถึงกฎหมายอื่นรวมถึงคดีแพ่งก็ให้เป็นไปตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งหรือว่าปวิแพ่ง อย่างเช่นเพื่อใช้ในการริบทรัพย์สินเพราะฉะนั้นอย่าหลงทางอย่าหลงผิดอย่าได้ประเมินศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองว่าเหมือนกับศาลที่บังคับคดีทั่วๆไป หากเข้าใจตรงนี้เนี่ยทุกอย่างจะกระจ่างชัดหมดเพราะเป็นอำนาจของผู้พิพากษาประจำแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองจะตรวจสอบ ว่าเมื่อมีข้อเท็จจริงมาว่าทำถูกหรือไม่กระบวนการก็ต้องมาดูว่าตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาที่เป็นต้นเค้าของข้อกำหนดเกี่ยวข้องกับการดำเนินคดีของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่เขียนว่าให้ศาลฎีกาดำเนินการตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา อะไรที่ขัดหรือแย้งจะทำไม่ได้ย้ำอีกครั้งนะครับผู้ชมครับให้ศาลฎีกาดำเนินการตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา อะไรที่ขัดหรือแย้งจะทำไม่ได้ต้องเป็นไปตามนี้เลย หมายความว่าต้องมีการทุเลาโดยผู้พิพากษาก่อน หากจะนำตัวออกมาก็ต้องดำเนินการตามปวิอาญา อยู่ดีๆเนี่ยจะไปเอาตัวออกมาไม่ได้ต้องให้ศาลท่านทุเลาการบังคับหากมีเหตุอย่างเช่นจำเลยเกิดอาการวิกลจริตขึ้นมา หรือมีเรื่องของการตกบกพร่องขาดตกบกพร่องอะไรก็ตามในการดำเนินการต้องขออนุญาตศาลก่อนนะครับตอนที่เริ่มมีการตั้งศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองหลังจากมีการใช้รัฐธรรมนูญปี สี่สิบ เนี่ยผมเคยได้รับการแต่งตั้งให้เป็นองค์คณะของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาตอนนั้นประธานศาลฎีกาก็มาช่วยกันคัดเลือกว่าจะให้ใครมาประจำที่แผนกก็เลือกกันมาสามคนห้าคนตามข้อกำหนดที่ออกมา เพื่อที่จะสั่งคดีหากมีข้อโต้เถียงอะไรกันตอนนั้นก็มีกันสามคนเราได้มีการถนอมและอภิบาลให้องค์กรนี้มีความน่าเชื่อถือโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการใช้ระบบไต่สวนที่รู้กันอยู่ว่าเราไม่คุ้นเคยเพราะเราคุ้นเคยกับระบบการกล่าวหา เราก็มีการค้นคว้ากันอย่างหนักช่วยกันวางระบบและเราก็เข้าใจกันดีว่าเป็นเรื่องยากและคนมักจะลืมว่าศาลฎีกานี้เป็นศาลซึ่งทรงไว้ซึ่งอำนาจของเขาโดยเฉพาะเลยใช้เฉพาะกับผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเท่านั้น เพราะฉะนั้นการถูกจับคุก ไม่ใช่จำคุกธรรมดาปกติเหมือนกับคดีทั่วไป เป็นศาลพิเศษมีกฎหมายพิเศษและก็เขียนรองรับเอาไว้ว่าผู้พิพากษาต้องจัดการให้เป็นไปตามปวิอาญา และจะต้องถกเถียงอะไรกับใครอีกล่ะครับ ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองไม่ใช่ศาลกิ๊กก๊อกไม่ใช่ศาลข้างถนนจะทำยังไงก็ได้ไม่ใช่นะครับ มีการถามกันว่าการบังคับโทษเป็นเรื่องของกรมราชทัณฑ์และกระทรวงยุติธรรมศาลไม่เกี่ยว ประเด็นนี้เนี่ยอาจารย์วิชาบอกว่าอย่างนี้ อันนั้นมันไม่ใช่ the rule of law แต่มันเป็น rule of man หรือว่า rule by law การปกครองโดยใช้กฎหมายแต่อาจกลายจะเป็นกฎหมู่ก็ได้ ไม่มีหลักเกณฑ์ ส่วนประเด็นข้อกฎหมายว่าการพิจารณาของศาลฎีกา กรณีอย่างนายทักษิณเนี่ยสุดท้ายแล้วศาลฎีกามีการไต่สวนจะมีปมการพิจารณาอย่างไรดูจากข้อเท็จจริงหรือว่าข้อกฎหมายหรือว่าทั้งสองอย่าง อาจารย์พิชาตอบว่าอย่างนี้ครับ ต้องดูข้อเท็จจริงทั้งหมดเหมือนกับที่แพทยสภาเนี่ยเขาดำเนินการ เราจะเห็นได้ว่าได้ทำอย่างรอบคอบและสมบูรณ์ในส่วนของแพทยสภาก็ต้องอาศัยหลักวิชาและไม่ใช่วิชาอะไรก็ได้ ต้องเป็นหลักวิชาการด้านกฎหมายและต้องทำให้ประชาชนได้เห็นว่าหลักนิติธรรมยังมีอยู่จริงๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่มีปัญหาตั้งแต่ต้นก็คือว่าคนที่เกี่ยวข้องคือฝ่ายโจทก์คืออัยการแต่บางคดีเนี่ยก็เป็นปปช.การจะได้รับสิ่งดีๆตามหลักนี้หรือไม่โจทก์ต้องคอยสอดส่องดูแลด้วยไม่ใช่เหมือนกับคดีทั่วไปฟ้องแล้วก็ฟ้องเลยแล้วก็บายบายไม่ใช่ แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรอีกนะครับไม่ได้เพราะการบังคับใช้กฎหมายเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นและสำคัญมากในการปราบปรามการทุจริต ถามว่าในการรับทราบรับรู้คิดว่าถึงตอนนี้นายทักษิณได้ติดหนึ่งปีแล้วหรือยัง อาจารย์วิชาตอบว่าอย่างนี้นะครับประเด็นนี้เนี่ยคงวินิจฉัยไม่ได้เพราะว่าคดีนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลแล้วคนอื่นจะไปแทรกแซงไม่ได้ ผมให้ได้แต่หลักการคือหนึ่งศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเป็นศาลพิเศษพิเศษที่สุดเลยในประเทศนี้แล้วก็เป็นแบบอย่างให้กับประเทศอื่นด้วยนะครับ ประเทศอื่นเขาก็มีเฉพาะในบางประเทศเท่านั้นแต่เขาจับตามองดูประเทศไทยที่ใช้ระบบศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองคุณจะจัดการได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดหรือไม่หรือว่าเพียงแค่ไม้หลักปักขี้เลนเท่านั้นนะครับ สอง ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองไม่ได้เกิดขึ้นแบบเลื่อนลอยนะครับแต่ว่าตั้งขึ้นมาตามรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ เรื่อยมาจนถึงปี ห้าสิบ แล้วก็ปี หกสิบ ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้รับการยอมรับมาโดยตลอดกระบวนการทั้งหมดเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นตามใจชอบนะครับแต่ว่าต้องมีการจัดการกับปัญหาการทุจริตถ้าหากว่าเราจัดการไม่ได้มีศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองขึ้นมาก็เท่ากับเป็นการสูญเปล่านั่นเอง คำถามต่อมาครับถามว่าการบังคับโทษการบริหารโทษที่เป็นอำนาจของงานราชทัณฑ์ควรได้รับการปฏิรูปหรือไม่ อาจารย์วิชาบอกว่าอย่างนี้นะครับ ต้องดูว่าคนที่ทำหน้าที่ในราชทัณฑ์เนี่ยไม่ใช่คนที่บังคับใช้กฎหมายโดยสมบูรณ์แบบอยู่คนเดียวเท่านั้น จะเห็นได้ว่า คนที่เป็นต้นทานหรือว่าต้นน้ำของการบังคับใช้กฎหมายก็คือศาลนะครับโดยที่ตำรวจอัยการมีส่วนเกี่ยวข้องเท่านั้นเวลาที่จะบังคับใช้กฎหมายเราต้องอาศัยทุกฝ่ายอย่างสมบูรณ์แบบอย่างบางครั้งเนี่ยผมก็เห็นด้วยว่าเราจะเป็นต้องเอานักโทษออกไปยังสถานที่อื่นซึ่งมีการรักษาที่ดีกว่า แต่ในระบบตอนนี้ผมก็ทราบมาว่าโรงพยาบาลราชทัณฑ์ก็สมบูรณ์แบบแล้วไม่ใช่ไปโจมตีโรงพยาบาลราชทัณฑ์นะครับเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยก็แสดงให้เห็นว่าพื้นฐานของเราไม่มีความยุติธรรมคือถ้าหากว่าคุณเป็นผู้ต้องขังก็ต้องเอาออกนอกระบบราชทัณฑ์เสมอไป การเอาออกจากระบบราชทัณฑ์ในขณะที่ถูกบังคับโทษเนี่ยมันเป็นข้อยกเว้นนะครับ ต้องอยู่ในมือของศาลขีดเส้นใต้นะครับต้องอยู่ในมือของศาลหมายความว่าศาลต้องรับรู้ด้วย ศาลต้องช่วยพิจารณาด้วย เริ่มจากปวิอาญาว่าต้องทุเลาโทษด้วยหรือไม่นี่คือสิ่งที่ต้องดำเนินการให้ถูกต้องนะครับ